สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกุมทุกท่านนี้เป็นคลิปประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถามว่ารอบนี้ซอจะเอาอะไรมาเล่าให้ชาวราศีกุมฟังและเอาอะไรมาเปิดประเด็นในเรื่องของเดือนกันยายนก็คงเป็นเรื่องของบุตรหลาน นะฮะเรื่องของบุตรหลานของชาวราศีกุมนะครับอาจจะมีอิทธิฤทธิ์เยอะไปนิดหนึ่งนะฮะซอใช้คำว่าอิทธิฤทธิ์นะนะครับแล้วก็บุตรหลานเนี่ยมันจะมีทั้งกลิ่นไอที่ดีแล้วก็กลิ่นไอที่ไม่ดีกลิ่นไอที่ไม่ดีก็คืออิทธิฤทธิ์ของเขาอะนะครับอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดนะครับความมโนความฟุ้งซ่านความอะไรที่แบบเยอะเยอะเกินพอดีอะนะครับอารมณ์ที่พลุกพล่านเกินพอดีนะครับหรือความคิดอะไรที่มันจินตนาการเกินพอดีนะครับฉะนั้นหมายว่า ต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดให้เขาระเบิดอารมณ์ระเบิดจินตนาการออกมาในกระดาษในการระบายสีในการขีดเขียนนะครับในการเล่นดนตรีหรือแม้แต่ในเรื่องของกิจกรรมด้านกีฬานะครับก็ต้องบอกว่าให้เขาระเบิดอารมณ์และจินตนาการของเขาออกมานะครับก็จะเป็นผลดีนะครับนะแล้วพอพูดถึงตรงนี้หลายๆคนต้องบอกว่าเฮ้ยชาวราศีกุมเนี่ยบุตรหลานหลายๆคนนะครับที่ทำงานในเรื่องของกิจกรรมด้าน ของการระบายสีสิ่งบันเทิงอะไรที่ใช้จินตนาการสูงๆนะครับพวกงาน create นะครับงานสร้างสรรค์นะครับหรือแม้แต่งาน adapt งาน apply ต่างๆก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันดีตามนั้นเลย มันดีตามนั้น นะฮะเพราะมันเยอะจริงๆมันเยอะเยอะในจินตนาการเขา พอมันเยอะในจินตนาการเขาพอเขาได้ปลดปล่อยออกมามันจะโล่ง นะครับนะฮะฉะนั้นก็ถ้าถามถามว่าถ้าไม่ให้เขาปลดปล่อยมันจะไม่ดีนะฉะนั้นก็หมายว่าถ้าใครมีลูกเด็กเล็กแดงนะครับก็หาสมุดระบายสีหาตัวต่อจิ๊กซอหาตัวต่อเลโก้นะครับหรืออะไรที่มันใช้จินตนาการเยอะๆนะครับมาให้เขาทำนะครับก็จะส่งผลดีนะครับหรืออาจจะหากิจกรรมบางประการที่เป็นในเรื่องของการวาดรูปนะครับหรือการเล่นดนตรีนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับแต่ถ้ากิจกรรมนั้นเป็นกิจกรรมที่ดูอันตรายเน้นนะฮะกิจกรรมที่ดูอันตรายพวก ปีนเขา เล่นกีฬาผาดโผนเล่นกีฬาที่ต้องปะทะเช่นฟุตบอล เล่นบาสหรืออะไรที่ต้องกระแทกกระทั้นกันนะครับชกมงชกมวยนะครับก็คงต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะครับก็คงต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดเพราะมันจะมีกลิ่นไอของ การได้รับบาดเจ็บการได้รับบาดเจ็บนะครับนะฉะนั้นนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ซออาจจะเป็นกังวลใจรวมไปถึงนะครับก็ในเรื่องของอารมณ์ของบุตรหลานทีนี้บอกแล้วนะฮะแสดงอิทธิฤทธิ์ฉะนั้นในเรื่องของบุตรหลานเนี่ยเขาจะต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ของเขาเยอะนะครับใครที่มีลูกอยู่ในวัยฉกรรจ์ก็อาจจะมีความก้าวร้าวตามฮอร์โมนเพศนะครับนะหรือหลายๆคนนะครับก็อาจจะต้องบอกว่าเจอเพื่อนไม่ดีเจอเพื่อนไม่ดีแล้วแบบเอ้ยมันทำให้เรา ต้องไปดูแลใกล้ชิดนะครับทั้งที่ดาวปุตตะของดวงชะตาทั้งที่ดาวปุตตะของดวงชะตามีกำลังเป็นราชาโชคและมีกำลังเป็นอุจจาวิราชในดวงชะตาตนนะครับแล้วก็มีความเป็นมหาจักรด้วยนะครับนะในตรงส่วนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยดวงดวงชะตาในลักษณะนี้ในทางหลักโหราศาสตร์เนี่ย มันไม่ค่อยถ่ายเสียไหม มันไม่ค่อยถ่ายเสียไหมมันก็จริงๆตามนั้นนะจริงๆตามนั้นแต่มันมีดวงดาวที่เข้าไป เคลือบแฝง เขาเรียกว่ามันไปกระตุ้นทางอ้อมนะฮะมันไปกระตุ้นทางอ้อมพอมันไปกระตุ้นทางอ้อมเนี่ยมันทำให้ดวงดาวนั้นถ้าเป็นจินตนาการที่ดีเขาก็จะสร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาดีเช่นเล่นดนตรีได้เพราะวาดรูปได้สวยอ๋อส่งงานประกวดนู่นนี่นี่นั่นหรือเขียนงานประพันธ์ชนะลงชนะเลิศก็ว่ากันไปนะครับนั่นคือเราส่งเสริมเขาไปในทางที่ดีแต่ถ้าปล่อยให้เขาไปเล่นกีฬาที่มีการปะทะสูงๆเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บได้ ก็อาจจะต้องดูแลนะครับนะนะครับหรืออารมณ์ที่พลุกพล่านอาจจะทำให้เขาเดือดร้อนนะครับเช่นไปทะเลาะกับเพื่อนในห้องทะเลาะกับคนรอบข้างนะครับนะก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของเขา อ่ะไปดูเรื่องเงินเงินทองทองกันนิดนึงชาวราศีกุมนะครับมีกำลังเป็นราชาโชคและเกาะดาวเจ้าเรือนตน เฮ้ยมันดีเลิศประเสริฐศรีอะไรขนาดนั้นดาวเจ้าเรือนตนก็มีกำลังเป็นเทวีโชคบอกว่าชาวราศีกุมเนี่ยโหใครก็สู้ไม่ได้นะครับก็ต้องบอกว่า จริงๆมันก็ตามนั้นนะนะ แต่ก็คงต้องบอกว่าสิ่งที่เป็นกังวลใจก็คงต้องบอกว่า มันมีดาวบาปเคราะห์เข้ามาเรียงรายอยู่ในดวงชะตาเยอะไปนิดนึงฉะนั้นการที่มีดาวบาปเคราะห์เข้ามาเรียงรายอยู่ในดวงชะตาเยอะเนี่ยซอก็ต้องบอกว่า ชาวราศีกุมจากการที่จะคาดหวังในเรื่องเงินทองเนี่ย มันยังไม่ได้เป็นอะไรที่เลิศหรูอลังการงานสร้าง มันคงต้องรออีกสักระยะหนึ่ง นะฮะว่าชาวราศีกุมนั้นจะโดดเด่นกว่านี้ในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับถามว่าชาวราศีกุมได้มาซึ่งเงินทองไหมได้มาซึ่งเงินทองนะครับโดดเด่นไหมมันไม่ได้โดดเด่นดีไหมมันดีนะครับฉะนั้นก็ถือว่าดีนะครับส่วนในเรื่องของการงานนะครับดาวการงานเนี่ยใครที่กำลังจะมองการเปลี่ยนงานหรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับในระบบราชการก็ดีในเรื่องของ มนุษย์เงินเดือนเอกชนก็ดีนะครับหรือใครที่กำลังทำงานอยู่แล้วอยากจะปรับปรุงการค้าการขายอะไรนะครับมันก็จะมีผุดไอเดียขึ้นมา ฉะนั้นนะครับก็อาจจะเป็นเหตุและเป็นผลที่มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายปรับปรุงในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีกุมเกิดขึ้นได้ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงไปนั้นนะครับเป็นสิ่งที่ดีไหมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ก็อาจจะดีไม่ทั้งหมดหลายสิ่งหลายอย่างยังมีปัญหาและมีอุปสรรคที่จะต้องแก้ไขมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังไม่ราบรื่นยังไม่โฟลว์ฉะนั้นก็คงต้องบอกอดใจอีกนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีกุมยังคงต้องเหนื่อยอย่างนี้ไปอีกระยะยาวซ้อบอกเลยนะฮะเหนื่อยอย่างนี้ไปอีกระยะยาวฉะนั้นชาวราศีกุมท่านใดนะครับที่ไป ดูตามคลิปของอาจารย์ท่านอื่นนะจะทายเลิศเลอ perfect อย่างไรก็ตามนะครับซอคงอาจจะไม่ได้ให้ขนาดนั้นแต่เสียหายไหมไม่ได้เสียหายดีไหมโอเคนะครับนะฮะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคุณกับดวงชะตาทั้งในเรื่องการเงินและในเรื่องของการงานพอไปดูในเรื่องของความรักความใคร่ดาวปัตตนิมีกำลังในชะตาตนสัมพันธ์ถึงดาวเจ้าเรือนตนฉะนั้นในเรื่องของความรักความใคร่น่าจะเป็นผลดีกับดวงชะตาใช่หรือไม่บอกว่าใช่ตามนั้นเลยนะครับแต่ต้องบอกว่า มีดวงดาวบางดวงนะครับที่บ่งบอกถึงความทุกโศกบ่งบอกถึงความกัดกลุ่มนะครับจะกัดกลุ่มในมิติใดก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องกัดกลุ่มในเรื่องของความรักทุกโศกด้านในก็ได้ไม่จำเป็นต้องทุกโศกในเรื่องของความรักมันก็เป็นคำทำนายทางอ้อมนะครับส่วนในเรื่องของดาวปัตตนิที่มีกำลังนั้นก็ถือว่าดีตามนั้นนะครับแล้วก็สัมพันธ์ถึงดาวเจ้าเรือนตนสัมพันธ์ถึงดาวสุภเคราะห์ฉะนั้นในเรื่องของคู่ครองในเรื่องของหุ้นส่วนสัญญาใดๆก็จะออกดอกออกผลช่วยกันทำมาหากินช่วยกันหาเงินหาทองช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวฉะนั้นชาวราศีกุมนะครับใครที่จะตก ตั้งตั้งหลักตั้งฐานหรือตกล่องป่องชิ้นกับผู้หนึ่งผู้ใดในเดือนกันยายนนี้มีโอกาสไหมก็บอกว่ามีโอกาสที่จะล่อนการ์ดวิวาห์อยู่พอสมควรแต่ก็ต้องบอกว่ามีดวงดาวบางดวงนะครับที่ซออาจจะไม่ได้สบายใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาฉะนั้นช่วงตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมจนถึงกลางเดือนกันยายนนั้นในเรื่องของความรักความใคร่ของชาวราศีกุมนะครับซอถือว่าดีงามในระดับที่น่าพอใจขอให้โชคดี